สวัสดีครับผม พบกันกับช่องคนอีสานหากินสมองครับพี่น้อง นี่ก็สิมาหาอยู่หากินนี่ครับพี่น้องครับผม สิมาใส่เบ็ดตะพาบครับมื้อนี้ นี่ข้องไงครับพี่น้องนี่ข้องไงสิบ่ใส่ครับผมข้องไงโพด สิไปใส่ทั้งนี้ข้องไงน้อยฟังข้องไงน้อยครับผม ข้องไงนี่ก็มีกันครับผม แต่ว่ามันข้องไงโพดสิไปใส่ข้องไงน้อยเอา ไปติดตามกันเบิ่งเลยครับผม เรียกใส่ข้องน้อยครับพี่น้อง นี่ข้องไงโพด หาอยู่หากินนี่ก็พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่เป็นตะภาพครับผมมื้อนี้ ฮอดไหมเก่าแล้วพี่น้อง ไหมเก่าพี่ไก่นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะใส่หมุนจักสองสามหลังครับผม จักสามสี่หลังพุ่นละเดี๋ยวไปใส่บังไหมเก่าพี่ไก่พูดอยู่พุ่น ไหลครับผมพี่น้องอยู่นี่ ผมใส่เป็นเงี้ยหมูพี่น้องเอ้ย เงี้ยหมูติดมันครับผมนี่ แบบนี้ครับผมนี่ ผมใส่เป็นเงี้ยนี่ครับผมผมเคยใส่เงี้ยตับไก่เลยพี่น้องมันหล่อนครับพี่น้อง ตับไก่เนี่ยมันก็กินคือกันแต่ว่ามันหล่อนไว้ ไก่นี่ติดมันนี่มันสิหล่อนยากครับผมพี่น้องนี่ ใครเป็นตับไก่ตับนี่พวกปลาตอดมันสิมันสิหล่อนไว้ครับผม เบ็ดผมใส่เป็นเบ็ด เบอร์สิบสามครับผม เบ็ดเบ็ดเบอร์สิบสาม ใส่สายลีดครับผม ผมใส่สายลีด ความยาวของเมตรก็ประมาณเมตรยี่สิบครับผมนี่ผมใส่เมตรยี่สิบ ถืออยู่ครับผมถืออยู่ ล่องมาแล้วครับผมล่องมาแล้ว ถืออยู่ แต่ว่าเนี่ยตับไก่ก็เนี่ยเนี่ยนี่สิดีกว่าครับนี่ เนี่ยหมูสิร่อนยากแล้วก็มีเห็นติดมันจักหน่อยนี่ ปลาตอดปลาหยังสี สีบ่ค่อยร่อนครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมไหมพี่ไก่เฮานี่อยู่นี่ ไหลครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับผม เพื่อเสียบเงียบมันนี่ครับผมนี่ เสียบเงียบหมูแบบนี้ ผมจะดักมันนี่ครับผมนี่ผมจะใส่มันนี่ ใต้นี่นะครับผมใต้นี่ ใส่ใต้นี่ก็ได้พี่น้องใส่ใต้ใต้นี่ก็ได้แบบใส่เป็นแปลนก็ได้ครับผมแต่ผมให้มักใต้นี่ครับผมนี่ ใต้นี่ก็เข้ากันติดด้วยกันครับ แค่ติดด้วยกันอยู่สิ นี่อยู่ใต้แบบนี้ มันจะดุดยุงสิเหรอนี่ เดี๋ยวผมจะมัดไปนี่ครับนี่มัดไปนี่สักหลังหนึ่ง ผมจะยัดเข้าไปใต้ใต้ใต้หมองนี้เลย นี่พี่น้องผม ยัดเข้าไปเลยครับผมนี่ กวดกวดกวดทั้งไตครับเด้อกวดทั้งไตออกแล้วกัน ยัดเงี้ยเข้าไปแล้วมัดไว้นี่ครับผม มัดไว้แบบนี้ มัดไว้ มัดแล้วก็ขอดขอดไว้เด้อพี่น้องเด้อสิเดี๋ยวสิลืมครับผม ขันมันถือเดี๋ยวสิลืมขันถือแล้วมูนี่มันสิจมน้ำนะครับผมนี่ อันนี้มันสิจมน้ำผมด้วยเด้อนี่สิหาบ่เห็นครับผมต้องไม้ต้องขอดไว้คือกันก็ดักหนูบ้านเฮาแล้วครับผมใส่บ่วงบ้านเฮาเนี่ย ไม้บ่นี่ผมสิมักใส่จังซี่ครับผมนี่ ใส่เข้าไปใต้ๆครับผม เบียกยาเข้าไปแล้วใส่เงี้ยเข้าไปใต้ๆครับผมนี่ อันแบบสิก็ว่างเลยพี่น้องมัดแล้วก็ว่างเลยครับผมนี่ นี่มัดแบบนี้ แล้วก็กวดยาอีกหน่อยครับผมกวดกวดยาพวกนี้อีกหน่อยก็ว่างรวดนี่ ว่างผิวลงสิรวดนี่ ไม้สิ มัดไว้พี่น้องมัดไว้นี่ไปเที่ยวกันลืมมือผมนี่ ยังมือเศร้ามาหลงนะบัดนี่จะใส่ใส่ ใส่ไปเลยครับผมนี่ มัดขอดไว้ครับผมขอดก็ยังใส่บ่วงหนูบ้านเฮาแหละครับ มัดขอดไว้กัน เวลามันติดแล้วพี่น้อง เวลามันถือแล้วเนี่ยตัวนี้มันสิ ลงจมน้ำนี่พี่น้องนี่ คันตัวใหญ่เนี่ยมันสิลงจมน้ำไปด้วยนี่ มันสิเจียวจมน้ำไปด้วยมันจะหายครับผมพี่น้องคันเอาขอดไว้นี่มันสิหายยากครับผมมันสิไหมไว้หายยาก มันสิหาง่ายครับผมย้ำแล้วและยามครับผม ไม้นี่บ่ค่อยพลาดเลยพี่น้อง พี่ไก่นี่ไหลครับห้องนี่ พี่ไก่ผมล่องมือเลยครับพี่ไก่นี่ ได้หลายตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวผมสิลองใส่บุงนี่บุงด้วยนี่นี่ แบบนี้ครับพี่น้องนี่ มันอยู่สิเหรอครับพี่น้องนี่ แบบซี่ไหลครับผมพี่น้องสภาพอ่ะ นี่ครับผมนี่ ยุดลงไปแล้วครับนี่มัดแล้วก็ยุดลงไปหลุดนี่ ฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองกันด้วยนะครับเด้อผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นะครับ ผู้ใดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ขอให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อ ความเก็บจะเสได้ความไผ่จะเสมี ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บ่อยพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามพร้อมบัดนี้ ติดตามผลงานนะครับผมพี่น้องมือน่ะ ว่าสิหมานบ่ ใส่เสร็จฝนตกพอดีครับพี่น้องเอ้ย ไปติดตามผลงานมือนะครับเด้อ มือจะมายามให้เบิ่งเลยครับ ไปเลยครับผมมือครับมือเศร้าพ่อกันครับผม ไปยามแต่ภาพน้องกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่พี่น้องมาเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปยามแต่ภาพน้ำกันนะครับพี่น้องสิหมันบ่หมันมื้อนี้ เพราะว่าไม้นี่นี่ บ่น่าพลาดครับพี่น้องเคยมาใส่ทุกปีครับผม บ่ค่อยพลาดปานใดครับผม ไปเบิ่งครับผมมันสิหมันบ่หมันไปกันเลยครับผม ไม้นี่ก็ใส่สุปีครับพี่น้อง ได้สุปีครับผม บ่น่าพลาดครับ ไปติดตามนะครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ คลองนี่คลองใหญ่ครับผมพี่น้องนี่ คลองนี่ก็ไหลกันนะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันบ่ค่อยถือครับผมคลองมันใหญ่โพดไปหาใส่คลองอีกหน่อยเอา ปลาในไหลครับพี่น้องครับผม จะละ สิสิ หืมหืมมันสิพี่น้อง หืม จะดึงไปสั่น โอ้เรียบร้อยพี่น้องโอ้ตัวน้อยๆครับพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวน้อยครับตัวน้อย โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง บ่ใหญ่บ่ใหญ่ เดี๋ยว ตัวน้อยครับตัวน้อยบ่ใหญ่ครับนี่โอ้ ตัวน้อยอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ครับผมเดี๋ยวผม ผมจับก็เป็น ครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ตัวน้อย เดี๋ยวผมปลดก่อนครับผม คลองใหญ่พี่น้อง เกาหลีตกปลาพี่น้องเลย พูด บ้านเฮาแหวานเนาะพี่น้องเนาะเนาะ บ้านนี้ตกเอา คลองใหญ่พี่น้องนี่ ไปกันพี่น้องไปยามมากินครับผม ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ยามมาได้ประมาณ แปดเก้าหลังแล้วครับผม ไปติดตามกันมาเลยครับผม สิหมานบ่มื้อนี้ ใช่ล่ะพี่น้องเอ้ยเสียกอยู่ใช่ล่ะ หืม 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 คือดึงตึงพี่น้อง หืม ใส่อินกับไปฝุ่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากใส่อินกับไปฝุ่นเลยเดี๋ยว ถือบ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอยู่อยู่พี่น้องอยู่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  ถืออยู่ถืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละ คำถือตัวอยู่ครับห้องนี้ ใช่ละไซส์อีนี่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคนถือกล้องอยู่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย ตัวซ้ำมหันนี่บอกพี่น้องนี่ก่อนน้อยเดียว พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ นี่กูผ่านน้อยนึงครับพี่น้อง แต้มสองครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวหันน้อยนึงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวเทาเลยครับผม น้องเอ้ยพี่ หมันนี่เขาครับพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับผม ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่ก็ตัวหันอยู่ครับผมแต้มสองพี่น้อง แต้มสองครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองนะครับเด้อ ฝากติดตามไหมนะครับผม ลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ขอให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแห้งสุขๆคนนะครับเด้อ ความเก็บจะสิได้ความไข่จะสิมีนะครับเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มื้อนี้ก็มาใส่ตะภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกดกระดิ่งไว้พี่บ่พลาดคลิปหน้านะครับเด้อ หลังนี้เป็นไง หืม เครื่องตึงพี่น้องเอ้ย เครื่องตึง ถือโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เนาะเนาะ โอ้ โอ้พี่น้องอยู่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  อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยน้อยพี่น้องตัวบ่ใหญ่ครับตัวบ่ใหญ่ โอ้ซ้ำฝ่ามือเหรอ บ่ใหญ่ครับพี่น้องบ่ใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ใส่เบิดมูนี่ แต้มสามครับพี่น้อง ถือว่าหมันนะครับพี่น้องถือว่าไดก็ สุดยอดครับพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องดู เสียนี่ใส่ หืมหืมหืม หืม นี่แหละ น้องใส่อันนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนครับผมอยู่นะน้อง อยู่นะ อืมเรียบร้อยพี่น้องโอ้ตัวน้อยคือเก่าพี่น้องเลย ตัวบ่ใหญ่ครับผม แต้มซีครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับผมตัวบ่ใหญ่ ทำฝ่ามือนี่ครับผม เฮ้ย บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่เดี๋ยวมาปลดครับผม นี่ลังพี่น้อง มันเรียกอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่มุนเรียกเดียว <laughs> คือมุนจังสิ พูดนะคนน่ะอย่างมุนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บนน้อเนาะ เนาะ บ่อยู่ว่ะพี่น้อง บ่ตึง ขาดพี่น้องเอ้ย ที่ใดครับพี่น้อง สายลีดขาดครับพี่น้อง โอ้ยเฮ้ย ขาดครับพี่น้องเอ้ยหลังนี่ พี่ตัวใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ สายลีดจนขาดเนาะ โอ้เสียดายครับเสียดายครับ ตัวใหญ่แท้พี่น้องนี่สายลีดขาดเลยครับ โอ้ย สายลีดขาดพี่น้อง เสียดายดิ ฮะ หลังนี้พี่น้องเอ้ยหลังมันขาดซะพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ ใส่วันนี้อยู่เดียวกันนี่ หืม หืมสิใส่อินอยู่พี่ หืมตึงแล้วพี่น้องตึงแล้ว ตึงแล้วตึงแล้ว ตึงตึงเรียบร้อยพี่น้องโอ้ตัวน้อยก็พี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ครับผมตัวบ่ใหญ่อีกแล้ว หาแต้มแล้วครับผม สุดยอดเลยครับผม โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวบ่ใหญ่ โอ้พี่น้องเอ้ย หลังนึงขาดไปครับหันหลังหันมันขาดไป พี่ตัวใหญ่ครับหันนี่ เดี๋ยวผมเก็บปลดแล้วผม ได้หาแต้มพี่น้องเอ้ย หมานึกเอาพี่น้อง ได้หาแต้มครับผม ก็ถือว่าหมานนะครับผม ขาดไปหลังนึงนะครับเนาะ คือตัวใหญ่ครับหลังนึงนั่นโอ้เสียดายครับพี่น้องเลย จะลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองไหมนะครับเด้อผม ให้ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ขอให้โชคให้หมานให้อยู่ดีเพียงสู่ทุกคน ความเจ็บจะเสียได้ความไข่จะสิมีนะครับเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญสู่ทุกคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับครับผมสวัสดีครับผม